ณรงค์พลมอเตอร์ ดัดโช้คแผงคอซ่อมมอไซค์จังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ ช่างเรียนไม่จบประสบการณ์น้อยเป็นคนทำครับ วันนี้มีโช้คแผงคอของรถ Yamaha XSR นะครับ1ตัว เนี่ยครับ เดี๋ยววันนี้ เรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันนะครับ ว่าต้องทำไงบ้าง สำหรับรถที่มีแผงคอบนนะครับ เราต้องดัดโช้คก่อนนะครับ และดัดแผงคอที่หลังครับ จะดัดเหมือนกับรถที่ไม่มีแผงคอบนคือรถบังลมครับ ดัดเหมือนรถบังลมไม่ได้นะครับ นี่เดี๋ยวเราต้องมาดัดโช้คกันก่อน เมื่อดัดโช้คเสร็จแล้ว เราค่อยเอาโช้คไปประกอบใส่ ตัวแผงคอแล้วค่อยมาดัด ตัวแผงคอล่างกับแผงคอบนให้มันเข้าชุดกันอีกทีครับ เดี๋ยว ผมพามาดัด โช้ค อย่างเดียวก่อนนะครับ ผมไม่ได้ใช้ ไดอันเกียร์นะครับ ผมใช้ เข็มหาศูนย์ หาเอานะครับ บางท่านใช้ ไดอันเกียร์ก็ ไม่ว่ากันครับ แล้วแต่ถนัดครับผม ไม่ถนัดไดอันเกตเลย ก็ดีครับไดอันเกตมันก็ละเอียดดี อันนี้อีกข้างหนึ่งนะครับ ดัดโช้คสำหรับ รถ 150 ซีซีตัวรถรุ่นใหม่ๆค่อนข้างจะ ยุ่งยากนิดนึงครับ มันไม่เหมือนพวก NSR พวก TZR พวก RGV หรือพวก KR สมัยก่อนเนาะมัน อุปกรณ์มันไม่รกรุงรังแล้วก็มันไม่ใช่ upside down เลย มันทำค่อนข้างจะง่ายทุกวันนี้มันอุปกรณ์เสริมมันเกะกะไปหมดอะ เวลาจะเช็คอะไรทีมันก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงครับ ก็ต้องสร้างเครื่องมือมาสู้กับมันครับ เมื่อเรา ดัดโช้คได้แล้ว ทีนี้ก็ต้องมาประกอบนะครับประกอบคืนร่างเก่ามัน ข้อควรระวังสำหรับจุดนี้คือ อย่าสลับแกนโช้คซ้ายขวาเด็ดขาดนะครับ ถ้าสลับใส่ผิดข้างนี่โอ้โห เอวังก็มีโดยประการชนิดเลยครับ แล้วก็ยึด ตั้งระยะให้ได้นะครับดูรอยเก่าก็ได้ครับ ทีนี้เราก็ ทีนี้มันก็จะกลายเป็นเหมือนโช้ครถบังลมแล้ว โช้ค ไม่มีแผงคอบนแล้วทีนี้ แต่ว่ามันมีแผงคอบนครับมันก็จะมี ตัวแผงคอบนมาช่วยเรา รีเช็คครับเนี่ยครับเราประกอบแผงคอบนเข้าไป ก็จะทำให้เรา มีตัวช่วยเพิ่มขึ้น ก็วัด หาระยะแนวแกนโช้คแผงคอ ฉากระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอมันเหมือนเดิมครับหลักการมันหลักการเดียวกันเลย หลักการเดียวกับรถบังลมเลย เพียงแต่ว่ามันมีแผงคอบนเพิ่มขึ้นมานั่นเอง เนี่ยครับรีเช็คดูเวอร์เนียอะไรเหมือนกันหมดเลย เราวัดเรารู้แล้วว่าฉากมันไม่ได้ ฉากของโช้คไม่ได้เดี๋ยว เรามา ดัดฉากของโช้คกันครับ ขั้นตอนที่เหลือทั้งหมดนะครับที่จะทำครับ มันก็จะเหมือนกับ รถบังลมแล้วครับทุกอย่างเลย แนวแกนโช้คแผงคอด้านหน้าฉากของโช้คฉากของแผงคอครับค่อยๆไล่ไป นี่ดัดฉากของโช้คอยู่ครับ ดัดแล้วก็มาเช็คครับเช็คแล้วก็ไปดัด มันจะมีแผงคอบนด้วยนะครับเราก็เอาแผงคอบน มาเป็นตัวช่วยด้วย เหมือนกับเป็นตัวเช็คระยะไปในตัวด้วยครับ เราใช้เวอร์เนียวัดดูก่อน มันใกล้เคียงหรือยังไม่ได้มันไม่ใกล้เคียงก็ ดัดต่อไปครับ ถ้ามันได้แล้วแผงคอบนมันจะเข้าอัตโนมัติเลยครับ ต้องค่อยๆไล่ไปครับ มันค่อนข้างจะหนักครับแผงคอเนี้ยโช้คแผงคอเนี้ยทั้งชุดเลยอ่ะ มันจะไม่เหมือนกับพวกเวฟ110 ไอหรือ มิโอฟีโน่เนาะ แล้วมันเบาอ่ะนี่มันจะหนักมากเลย ทำงานก็ค่อนข้างจะ หนักนิดนึงครับ ยกขึ้นยกลงก็ ถ้าหลายรอบนี่โอ้โหเอาเรื่องเลยไงครับเนี่ยเพราะมันหนักไง เดี๋ยวเรามาลองเช็คกันดูครับ ว่ามันยังไงไปที่ไหนแล้ว ดัด แล้วก็วัดครับวัดแล้วก็ดัดดัดแล้วก็วัดครับ ผมตั้งกล้องไว้สูงไปหน่อย เลยมองไม่ค่อยเห็นเวลาลองอะ ลองเช็คดูครับเดี๋ยวไปเอาเพลามาลองหน่อย ว่าเป็นยังไงใส่เพลาได้ไหมมันได้แล้วตอนเนี้ย เดี๋ยว recheck ครับ recheck ด้วยเพลาด้วย recheck ด้วยแผงคอบนด้วย โอเคครับผมเรียบร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ